ดราม่าซะงั้น หลังจากบอสบิ๊กพูดถึงแนน ใครดีเราก็ต้องพูดถึงมุมที่ดีๆของเขา จริงไหม
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะมื้อนี้ก็สิมีเรื่องเล่าข่าวสารมาอัปเดตเกี่ยวกับบอสบิ๊กค่ะพี่น้อง พูดถึงแนนหัตถยา สาวน้อยร้อยลีลาค่ะ ซึ่งเคยเป็นนะคะ นักร้องนะคะ ที่อยู่ในวงแพรวพราวแสงทองฟินแลนด์นะคะเนาะซึ่งตอนนี้ทางแนนเขาก็อยู่กับวงแพรวพราวแสงทองนะคะ ซึ่งบอสบิ๊กเพิ่นได้ออกมาเว้าถึงแนนนะคะเนาะ กะกลายเป็นดราม่าซะงั้นทุกคนบอสบิ๊กพูดถึงแนนว่าอย่างไรบ้าง เรามีคลิปบางส่วนนะคะ บางช่วงบางตอนมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน ก่อนสิมาฟังคอมเมนต์ของ FC กับชาวเน็ตด้วยค่ะเด้อไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
เนี่ยหายาใช่ คือคนที่บอสมองเห็นแล้วแบบเขาแบบ คือเขาไม่ได้มองว่าแบบมาคุยกับบอสบิ๊กแล้วคนนั้นคนนี้จะโกรธนั่นเขาไม่ได้มองเขาแบบ คอมเมนต์ตลอดพวงหรีดบอสบิ๊กไปเขาก็ถ่ายคลิปลงเพจเขาเลยนะเออเขาก็แบบ บอสบิ๊กแล้วปกเขาก็เป็นปกรูปผมเหมือนเดิมนะ เออ ปกในโปรไฟล์ของแนนหรยาเป็นรูปบอสบิ๊กอยู่ขนาดบอสบิ๊กออกมาจากนั่น7 เดือนแล้ว เอออันนี้ประทับใจอันนี้ให้ อันนี้คือให้เลยว่าเออ7 เดือนที่เรามาน่ะเขายัง เอารูปเราไว้เพราะว่าเขายังเคารพและคิดถึงเราอยู่ อันนี้คือพูดถึงแนนหรยาคนเดียว ที่เรากล่าวถึง นะครับ ผมบอกว่าเออถ้ามัน เหมือนทีมงานอยู่ทีมงานที่แบบเซตเก่าที่มาที่นู่นแล้วมาอยู่กับบอสบิ๊กอะเขาก็ชมว่าเออเนี่ยมันน่ารักนะมันอย่างนั้นอย่างนี้เออมันก็จริงอย่างที่เขาพูด จริงอย่างที่เขาพูด แต่ผมก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าผม
ขนมปิ้ง
เข้าใจทุกอย่างแต่ต้องเข้าใจผมด้วยในรายบทบาทนะครับ ต้องเข้าใจมันบางอย่างมันพูดไม่ได้ มันจะพูดไม่ได้หมดเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเอาเท่าที่ได้ แต่สุดท้ายแล้วเรา เวลาเป็นอะไรมาเราก็ต้องคิดถึงการเจ็บป่วยมาเราก็ต้องช่วยกัน
Not
จากกันก็ต้องส่งกัน
มาฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตและ FC ค่ะ มีบอกว่าน้องแนนออกมาอยู่กับบอสบิ๊กเถอะอย่าทนอยู่นั่นเลย และมีความคิดเห็นต่อมาค่ะบอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของสองคน แค่ผู้ใหญ่บ้านกับคุณแพรวพราว คนอื่นๆไม่จำเป็นต้องโกรธต้องเกลียดกันไปด้วย แต่ก็เข้าใจได้ด้วยการทำงานมันต้องเลือกวงเล็บเพื่อความอยู่รอด แต่ถ้าเราชัดเจนตั้งแต่ต้นก็จะแสดงออกแบบน้องแนน มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรค่ะทุกคน แล้วหลายๆคนก็บอกว่าถูกต้องค่ะ บวกค่ะเห็นด้วยค่ะ แค่บอสชื่นชมน้องแนนเฉยๆ จะดราม่าทำไม ไม่ก็เด็กเขานิสัยดี ควรได้รับคำชมเท่านั้นเอง ใครดีเราก็ต้องพูดถึงมุมที่ดีของเขาจริงไหม การเคารพให้เกียรติกันเป็นเรื่องที่ดี อย่างน้อยเขาก็เคยเป็นหัวหน้าเรามาก่อน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็พูดในทางที่ดีชื่นชม คนที่ฟังได้ยินก็ควรยินดีหรือดีใจกับน้องเขา ไม่ต้องกลัวว่าโตเกียวจะไปดึงไปแย่งมาหรอก คนฟังต้องฟังให้ได้ใจความ แนนเขาจะแยกแยะออกว่าอะไรคือเรื่องงานอะไรคือเรื่องส่วนตัว ใครดีเราก็ว่าดีแหละนะ นั่นล่ะค่ะ ผู้ใหญ่บ้านส่วนมากเราเว้าเนาะ เราก็ชื่นชมน้องแนนนั่นล่ะค่ะ แต่กลับกลายเป็นดราม่าซะงั้นค่ะทุกคน เรามาฟังความคิดเห็นของท่านอื่นบ้างค่ะ ว่ามีความคิดเห็นว่าอย่างไร คอมเมนต์นี้นะคะ เพิ่นก็บอกว่า FC บางคนจะเอาแค่ฝั่งตัวเอง แต่เด็กมันก็ยังเคารพกัน ให้เกียรติมันก็เรื่องปกติ ผู้ใหญ่บ้านผู้ชื่นชมเขายกตัวอย่างก็เอาไปดราม่า เงือดหลายเพิ่นว่านะคะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็บอกว่า ไล่พี่แนนออกจากวงด้วยซ้ำหาว่าอย่ามาทำให้เพื่อนๆหนักใจ พี่แนนเขาเพียงแค่ไม่ลืมบุญคุณ ผู้ที่ให้โอกาสเขามันผิดด้วยเหรอ แต่อีกคนก็ออกมาออดิชั่นพร้อมพี่แนน มันยังไม่เคยพูดถึงพ่อบิ๊กเลย ทั้งๆที่มันตกรอบแล้ว แต่พ่อบิ๊กสงสารมันเลยรับมันเข้ามาอีก เป็นกันทุกตัว มีพี่แนนคนเดียวที่เป็นคนไม่ลืมบุญคุณคน ว่าจังสิล่ะค่ะพี่น้อง เนาะ ดุเดือดเลยทีเดียวค่ะ คอมเมนต์เนาะค่ะ ก็เลยกลายเป็นดราม่านะคะ บางคนเพิ่นก็เลยบอกว่า ภาพปกหลังมีบิ๊กอยู่ที่ไม่เปลี่ยนเลยนะ มีแนนกับวินเนอร์ ว่าซั่นค่ะ เพิ่นก็สิเว้าถึงภาพปกเพจ ภาพปกเฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะ ใช่ มีสองคนนี้แหละที่ยังให้เกียรติบอสบิ๊กอยู่ ว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็เข้ามาชมน้องแนนค่ะ เพิ่นบอกว่าน้องแนนน่ารักจริง นิสัยดี ไม่เคยโพสต์ด่าดราม่าใคร เคารพทั้งบอสบิ๊ก บอสแพรว น้องขยันตั้งใจทำงาน เต็มที่กับงาน ชอบสุดคือไม่โพสต์ดราม่าใครชื่นชม ขอให้น้องประสบความสำเร็จอยู่ที่ไหนก็ขอให้ปังๆทุกอย่าง เป็นเรื่องของอนาคต น้องแนนเป็นคนน่ารัก เขาให้เกียรติคนที่เป็นหัวหน้า เป็นบอสทั้งสองคน เคยให้เกียรติยังไงก็ให้เกียรติอย่างนั้น แล้วจะตำหนิน้องเขาเรื่องอะไร อยากให้แนนมาอยู่ด้วย มาอยู่กับบอสบิ๊กจังเลย ว่าซั่นค่ะพี่น้อง แนนคงอยากมาอยู่กับบอสบิ๊กแหละ ดูแนนไลฟ์มานานแล้ว ว่าซั่น บางคนเพิ่นก็บอกว่าใช่ค่ะ ว่าซั่นค่ะ ใช่ค่ะ คนดีอยู่ยากแหละแบบนี้ เขาชมยังมาดราม่านะคะเนาะ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวออกมาเว้านะคะ ในคลิปเมื่อกี้นี่เนาะ ส่วนมากลาวก็ชมน้องแนนเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่า หลายๆคนก็มาเอามาดราม่าเนาะค่ะเนาะ ชาวเน็ตเพิ่นก็บอกว่า บอสเขาชื่นชมน้องเฉยๆนะ งงจัง ดราม่าทำไม บอสเขาชื่นชมน้องนะ น้องก็น่ารัก วางตัวดี จะมาดราม่าอะไรอีก งง เขาพูดถึงว่าถึงออกมาคนที่รักเขาเคารพก็คือน้องแนน ถึงเขาจะเลิกลากันไป แต่เขาทั้งสองคนก็ทำมาหากินเพื่อลูก ยังทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีให้ลูก ส่วนตัวยังรักเขาทั้งสองคน คอยสนับสนุนทั้งสองคน ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เรื่องของสองคนไม่เกี่ยวกับคนอื่นเนาะ ทำถูกแล้วจ้ะน้องแนนนะคะเนาะ มาฟังความคิดเห็นนี้นะคะ เพิ่นบอกว่า FC ฝั่งนั้นแทนที่จะดีใจมีคนรักเอ็นดูน้อง นักร้องในค่าย งงกับพวกที่ไล่น้อง ว่าซั่นค่ะ นางแยกแยะเป็นว่าเรื่องของบอสกับแพรวพราวเป็นเรื่องส่วนตัว ดูแล้วนางคงรักทั้งคู่นะคะ น้องแนนเสียงดีมาก การแสดงหน้าเวทีคือดี มืออาชีพมากๆ ตั้งแต่มีอีกคอมเมนต์นะคะ บอกว่าเขายังสื่อถึงความรักความคิดถึงอยู่ คิดถึงบอสตลอดเวลานี่แหละ คนจริงใจแต่ไม่กล้าพูด ใช่ น้องแนนเขาน่ารัก เขาวางตัวดีตลอดเลยค่ะ ขอชื่นชมน้องแนน น้องเขาคิดในทางที่บวก อย่าไปดราม่าน้องเลย สงสารน้องนะคะ ก็จริงๆด้วยค่ะพี่น้อง น้องแนนเขาบ่เคยดราม่าเลย เขาเป็นคนน่ารักนะคะ สมชื่อละค่ะ น้องแนน สาวน้อยร้อยลีลาค่ะพี่น้อง FC ท่านนี้บอกว่า น้องแม่เป็นคนมีความสามารถที่สุด น่าจะดังได้ดีไปกว่านี้นะ อยู่มาตั้งนาน ให้น้องแนนมาอยู่กับบอสบิ๊กเลย ปังมาก ปังสุดๆ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่แหละคือความเห็นของชาวเน็ตค่ะพี่น้อง ก็เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องได้ฟังกันเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาสู่กันฟังได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้อง อุ้มต้องขอลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ